ดวงดีจริงๆชะอำเลย โอ้คีย์บอร์ดมาแล้วพี่ขอ
เราต้องตัดสินระหว่าง นครพนมกับหาดใหญ่หาดใหญ่กี่โลนะ
900 900 950ครับ
950 โล
อันเนี้ย782 โลอำเภอท่าอุเทน
782 โล
แพ้ทางครับ
ก็ยังขาดอีก100 กว่าโล ยังขาด170 กว่าโล ต้องย้ายบ้านข้ามชายแดนไปเลย ได้ <laughs> มอบให้ผู้โชคดี มาไกลสุดเขาโชว์บ้านหน่อย โชว์ให้กล้องหน่อย ไกลสุด